บริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนได้ร่วมกับกลุ่มบริษัทจัสมินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องภายใต้โครงการ MONO29 ปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มสู้ภัยน้ำท่วมนำถุงยังชีพอีก 1,000 ชุดไปช่วยเหลือชาวจังหวัดสุโขทัยในวันนี้ค่ะ กลุ่มผู้บริหารและพนักงานบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนนะคะร่วมแรงกันแพ็คถุงยางชีพ 1,000 ชุดส่งมอบให้กับผู้ประสบปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือภายใต้ชื่อโครงการ MONO29 ปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มสู้ภัยน้ำท่วมโดยกลุ่มบริษัทจัสมินนำโดยบริษัทจัสมินอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนหรือแจ๊สบริษัทจัสมินเทคโนโลยีโซลูชั่นจำกัดมหาชนหรือ JTS บริษัท Just Tel Network จำกัดหรือ Just Tel บริษัท Premium Asset จำกัดหรือ PA ได้ร่วมสนับสนุนในโครงการจำนวน 1 ล้านบาทค่ะโดยมีคุณธัญพัฒน์นิรุติศาสตร์ประธานเจ้าหน้าที่กลยุทธ์องค์กรบริษัท Jasmine International จำกัดมหาชนเป็นตัวแทนดร.โสรัตน์อัศวประภามามอบให้พร้อมกับบอกว่าการจัดส่งถุงยังชีพครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งสิ่งที่ทาง MONO29 และกลุ่มบริษัท Jasmine ได้ร่วมกันพร้อมขอส่งกำลังใจไปยังผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ก็วันนี้เป็นวันที่2แล้วนะครับที่ทั้งทางกลุ่มโมโนแล้วก็กลุ่มแจ๊สได้ร่วมมือกันเพื่อ ส่งเรียกว่ากำลังแรงแล้วก็กำลังใจนะครับไปให้ทางผู้ประสบภัยนะครับเมื่อวานเราก็มีการแพ็คตัวถุงยางชีพจำนวน 1,000 ถุงมาให้ที่ผู้ประสบภัยที่ทั้งที่ทางน่านแล้วก็เชียงรายแล้ววันนี้เราก็แผนที่จะจัดทำอีกจำนวน 1,000 ถุงเพื่อช่วยผู้ประสบภัยที่จังหวัดสุโขทัยครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทางกลุ่มแจ๊สและกลุ่มโมโนพยายามทำให้ผู้ประสบภัยนะครับก็ขอส่งกำลังแรงแล้วก็กำลังใจ ให้ทุกท่านครับผม
ด้านคุณหทัยทิพย์หมัดจุ้ยผู้อำนวยการธุรกิจดูหนังออนไลน์บริษัทโมโนสตรีมมิ่งจำกัดกล่าวว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาได้แพ็คและส่งความช่วยเหลือไปยังจังหวัดน่านและจังหวัดเชียงรายแล้วจำนวน 1,000 ชุดค่ะส่วนเมื่อวานนี้ก็เตรียมจัดส่งไปยังจังหวัดสุโขทัยอีก 1,000 ชุดเช่นกันค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะคะสำหรับการ ลูกช่วยกันแพ็คของช่วยพี่น้องที่เดือดร้อนจากอุทกภัยครั้งนี้นะคะก็ในวันเสาร์ที่แล้วเราก็มีส่งให้ไปที่จังหวัดน่านนะคะแล้วก็เชียงรายสำหรับวันนี้เองเราก็จะส่งไปช่วยพี่น้องที่เดือดร้อนในจังหวัดสุโขทัยก็ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กน้อยนะคะสำหรับพวกเราที่ช่วยกันแล้วก็ถือขอส่ง ของเล็กน้อยตรงนี้ไปให้กับผู้เดือดร้อนทุกคนนะคะแล้วขอเป็นกำลังใจและเอาใจช่วยทุกคนค่ะ
สำหรับถุงยังชีพ 1,000 ถุงที่จะส่งมอบให้ชาวสุโขทัยนั้นคุณธัญญาวชิรบรรจงประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการและผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่อง MONO29 และคุณพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงพร้อมด้วยคณะผู้บริหารก็จะเดินทางไปมอบถุงยางชีพด้วยตนเองนะคะยังเทศบาลสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยเพื่อมอบสิ่งของให้กับผู้ประสบภัยแล้วจะขึ้นเรือนำถุงยางชีพไปให้ผู้ประสบภัยที่ไม่สามารถเดินทางออกมารับของได้ด้วยตนเองค่ะ
ก็เมื่อวานนี้นะฮะก็ได้มีโอกาสช่วยแพ็คถุงด้วยนะฮะแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปทางพี่แดงนะคุณธัญญาวชิรบรรจงแล้วก็พี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิรบรรจงก็ช่วยบรรจุแล้วก็รวมทั้งนักแสดงทีมผู้ประกาศข่าวนะพนักงานทั้งในเครือของโมโนทั้งในเครือของจัสมินหรือว่าแจ๊สเองก็ช่วยกันอย่างเต็มที่นะแล้วก็วันนี้คุณเอกนนทกฤษเองก็จะไปลงพื้นที่ที่จังหวัดสุโขทัยไปสัมภาษณ์พี่น้องประชาชนแล้วก็ไปดูสถานการณ์น้ำด้วยเดี๋ยวติดตามได้ในรายการโมโนเจาะข่าวเด็ดแล้วก็ช่วงข่าวต่างๆของโมโนด้วยตลอดทั้งวันเลยนะครับ
ใช่แล้ว